หยุดปัญหาผมหลุดร่วง ผมขาดง่าย และกำจัดรังแค ด้วยสรรพคุณของน้ำเกลือและน้ำอุ่นครับ สำหรับสาวๆท่านไหนที่มีผมยาวแล้วมีปัญหาเรื่องผมขาดง่าย ผมหลุดร่วง หรือปัญหารังแคกวนใจ ขอแนะนำครับ วิธีการเหล่านี้แบบง่ายๆที่สามารถช่วยดูแลเส้นผมได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ เคล็ดลับเหล่านี้บอกได้เลยว่าสามารถทำได้ที่ครัวเรือนของคุณหาง่ายครับ เพียงแค่คุณใช้เกลือผงประมาณ ห้า ช้อนโต๊ะ ผสมกับน้ำอุ่นประมาณ หนึ่ง แก้วชา ให้คุณคนสูตรนี้ให้เข้ากัน แล้วหลังจากนั้นก็นำไปสระผมครับ หมักทิ้งเอาไว้ประมาณสัก ห้า นาที แล้วล้างออกด้วยน้ำสะอาด และทำความสะอาดเส้นผมตามปกติครับ ทำแบบนี้เป็นประจำต่อเนื่องกัน เจ็ด วัน คุณก็จะเริ่มรู้สึกได้ว่าอาการผมร่วงของคุณนั้นเริ่มลดน้อยลง อาการผมแห้งเสียแตกปลายก็จะเริ่มหายไป รวมไปถึงปัญหารังแคเช่นเดียวกันครับ ก็จะเริ่มหมดไปด้วย เป็นไงบ้างครับกับเทคนิคง่ายๆที่เรามาแนะนำในครั้งนี้ ฝากกดติดตามผลงานชิ้นต่อไปของเราด้วยนะครับ สำหรับวิดีโอคลิปนี้ขอบคุณทุกท่านมากที่เข้ามารับชม แล้วพบกันใหม่ครับ สวัสดีครับ